พี่
อ้าว
อะไรพี่
เสื้อกลางวัน
โอเค
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับพี่อชิและน้องโคโค่อีกครั้งนะครับ ใน ช่องลูกโป่งทีวีนะครับ โอเค วันนี้ครับเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูเจ้าผีเสื้อกลางวันตัวนี้กันนะครับ นี่ตัวนี้เลย มันอาจจะไม่ได้อยู่นิ่งๆนะครับ เพราะมันบินอยู่ในนี้นะ เข้ามาในบ้านเรานะ เข้ามาในบ้านเรานะ แม่เลยจับมาครับ ให้เพื่อนๆดูก่อนจะปล่อยมันไปนะครับ ตัวมันก็จะเป็นสี เอ้ย ปีกมันเป็นสีขาว ตัวมันสีดำนะ ก็เห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้ แล้วตรงที่ปีกมันนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เห็นนะ มันจะมีจุดสีดำๆตรงปีกมันนะ แล้วมันก็จะบินทั่วเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นขวดเดิม เอ้ย นี่ขวดเดิมเลยนะครับ แล้วก็เจาะรูแล้วตรงนี้ มันก็บิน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 นะ ไหนน้อง มาพูดหน่อยสิ
พี่อวด
อ้าวมันบินทั่วเลย สงสัยมันบินหาทางออกนะ
มันไม่หยุดเกาะเลยนะ
ใช่
ก่อน
มันจะหยุดเกาะเมื่อไหร่อ่ะ มันหยุดเกาะแล้วเมื่อกี้ บอลลูนเอ้ย หยุดแล้ว
ไหนไม่ถ่ายมันหน่อยสิลูกเอา
เอาน้อง
น้องไปถ่ายมันเดี๋ยวแม่ถ่ายมัน
หยุดแล้วนะ
หยุด
เดี๋ยวแม่ดูตอนมันเกาะให้เพื่อนๆดู
ขอดูตอนมันก่อนหน่อย
ได้เห็นลายที่ปีกมันชัดๆ
เอาไหม ฮัลโหล
เฮ้ยร้อยมันเกาะ น้องอย่าเลื่อนไปเยอะ
เย้
โอ้ยน้องไม่ตีพี่นะครับ เด็กดี
ไม่ ไปบัตร
มาลุ้นกันนะครับ เมื่อไหร่มันจะหยุดเกาะนะครับ
ช่วยไหม
ติ๊กตอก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 ติ๊กโอ้เหนื่อย ติ๊กตอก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 ตอกตอกตอก ตอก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 เดี๋ยวอย่าไปแตะมันนะแม่มันจะไม่เกาะเลย
โอเคแม่ว่าพามันไปปล่อยดีกว่า
นานแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์
No, no, no.
กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ปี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 ได้
เครียดตรงนี้เราอย่าเปิด